สวัสดีครับวันนี้14 มกราวันเด็ก มาอยู่กันที่ร้านโกปีชานะครับ เป็นร้าน น้ำอิสลามหน่อยนะเป็นร้านแบบร้านชายอย่างงี้ไม่รู้มันคือร้านอะไร
ชาคนใต้ชาคนใต้
แต่ก็โผล่มาก่อน
อืม โอเค
อันนี้เรามาดูก่อนว่าเราสั่งอะไรบ้างนะสั่งเครื่องดื่มไป3อย่างฮะ
ครับ อืม
นี่เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นตอนเรามาปุ๊บเขามี welcome drink ก่อนเลยเป็นชา จัดโต๊ะไว้อย่างสวย่
นี
ไหนลองสัก
ใช่ไหม
อุ้ยมีเรือด้วย
<laughs>
สวัสดีจ้า
อืม
แล้วลอง test ชา
อืม
ชาโอเคนะครับ
อืม
ต่อไปเรามา test อันนี้คืออะไรนะครับพี่เซียน
อันนี้คือชาชักครับชาชัก
ตากล้อง ชาชักของ
อืม
พี่เซียนของเราเอง
ครับ อืม
ชักจริงชักจริง ชักจริง
ชักจริงอ่ะ
เชื่อแล้ว
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงบรรยายกัน
ไม่
ไม่เป็นไรไม่ เอาเลยเอาเลย
หวานไม่ เค็มจนเกินไปชาที่ไหนมันจะเค็มวะ มันกำลังพอดี
เออ
กลมกล่อมทางพอดีเลย
ครับ
ขอเทอีกรอบ
หมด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 ของพี่หมดแล้ว
test ไป test มาหมดตากล้องไม่ได้กินจบแล้ว
อ่า
อันที่สองคือ น้ำของพี่วิวนะครับสั่งทิ้งไว้แล้วไปโต๊ะอื่น
แล้วเราก็
เราก็กินไง ครับน้ำส้มครับ <laughs> แล้วก็ ต้องดูท็อปปิ้งก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
มีมะนาว
อืมอะไรอะไร
เลือกโต๊ะว่างนั่งได้เลยนะจ๊ะ
มีอะไรมีอะไร
นี่มี
โต๊ะไหนว่างนั่งได้จ้า
มันคืออะไรอ่ะ
ชิมดิ
ซิมเบิง
เดินตรงเดินนานเลยจ้า
อันสุดท้ายอันนี้ของอิงสั่งเองอ่ะ
อ่า
ทีเด็ดเลย
อ่า
หลับตา อ๋อโดนอันนี้ได้พอดี
คืออะไร
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
ก็ไม่เห็นเลยมันบังหมดเลยเนี่ย
โอ้บังขอโทษ
อ่า
สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับหลังจากชิมทั้ง3อันแล้ว ถ้าแบบตัดสินว่าอันไหนอร่อยที่สุดก็
อืม ไอ้อิงของพี่หมดแล้ว สรุปว่าอะไรอร่อยสุดฮะ
อันนี้ครับของอิง
นี่ของน้องอิงคืออะไร
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
ครับมาร้านนี้ต้องมาลองใช่ไหม โอเค
<laughs>
ปิดดิปิดดิ ปิดไง บ๊ายบาย
มานะครับจอดรถข้างคลองนะครับแล้วก็เดินเลาะสะพานมานะครับถ้ามาอีกทางหนึ่งจะ adventure หน่อย <laughs> ไม่เคยนั่งรถเล่นเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้วเห็นเรือนะฮะบรรยากาศ
บ๊ายบาย
อ่าเย้